สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการสุพรรณิกานะคะตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ก็ที่ดินตรงนี้นะคะจะเป็นวิวเขานะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาเพียง เจ็ดร้อย เมตร ก็จะถึงที่ดินแล้วบาดาลตรงนี้แล้วก็นู่นนะคะจะเป็นวิวเขา
บาดาล ที่ดินตรงนี้จะขายในราคา สามพัน บาทต่อตารางวานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยสิบห้า ตารางวาไปจนเกือบ สอง ไร่เลยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็มีถนนหน้าโครงการ มีไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็จะขายในสภาพที่ถมให้นะคะ แล้วก็มีสาธารณูปโภคครบนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยค่ะ ก็สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ก็สามารถนัดชมแปลงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามช่องกุนแลที่ดินยุคใหม่ด้วยนะครับ